ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราตั้งเป้าไว้มากน้อยแค่ไหนคะว่าจะมาต่อยอดธุรกิจการส่งออกการนำเข้า
คือในส่วนของภาคส่งออกเนี่ยนะคะก็หลังจากวิกฤตมาเนี่ยเราต้องถือว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเป้าการส่งออกที่สูงมากนะคะถือว่าลบสถิติเลยนะคะในรอบ5เดือนของทุกๆปีของการส่งออกที่ผ่านมาก็ส่งออกได้ถึง
สำหรับการจัดงาน ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะคะ 75,000 กว่าล้าน US นะคะแล้วก็ถือว่าเป็น 34.5% เป็นสถิติที่สูงสุดตรงนี้เราก็ถือว่า
ค่ะ
มีผลดีมาโยงมาถึงว่าในส่วนที่เราจะดูแลลูกค้าเนี่ยนะคะก็คาดว่า จะมียอดสั่งซื้อนะคะปกติเนี่ยค่ะซื้อขายกัน 330,000
ค่ะ 330,000
ล้านบาทนะคะ
ค่ะ
จะเพิ่มเป็น 400,000 ล้านบาทก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 60,000 6-7 หมื่นล้านบาทค่ะในช่วงนี้ซึ่งถือว่าเป็นตกประมาณ
6-7 หมื่นล้านบาท
20% เรามองว่าน่าจะเป็นไปได้มากเพราะว่าเที่ยวนี้ ถือว่าเป็น3เท่าของผู้ที่เข้ามานะคะโดยเป็น CEO และ President เนี่ยค่ะก็ถือว่า เป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่า มันคุ้มค่าทีเดียวที่เราได้ มีผู้นำเข้ารายใหญ่ๆมาเที่ยวมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเที่ยวที่เขาประเด็นคือเขามีความเราอยากให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในโครงการที่เราทำเนี่ยนะคะเพื่อเขาโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นการรับเกียรติบัตรนะคะจากท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ไปที่ทำเนียบนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันว่าเขามีความภาคภูมิใจมากนะคะซึ่งท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยท่านก็ได้ตอบรับที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่งานในวันนั้นให้เราด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงการพา เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะคะในทางวัฒนธรรมอุตสาหกรรมคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจัดให้แบบเป็นพรีเมียมเลยเป็นลูกค้าแบบระดับชั้นดีเลยนะคะแล้วก็มี โครงการต่างๆที่เพิ่มเติมมอบขึ้นให้อย่างปีนี้เราก็มีเรื่องของ Fast Lane ให้นะคะในการที่จะเข้ามาประเทศไทยแล้วก็มาโดยช่องพิเศษอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ค่ะ ถือเป็นหนึ่งในสิทธิพิเศษบัตร TBF Card ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ Thailand Best Friend หรือ TBF เนี่ยนะคะที่เราดูแลลูกค้าคนสำคัญของเรา
นอกจากสิทธิพิเศษเมื่อสักครู่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกไปความสร้างความภาคภูมิใจให้กับเขาการเข้ารับเกียรติบัตรจากท่านนายกรัฐมนตรีพาไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในบ้านเราเพื่อสร้างความมั่นใจและก็สร้างความประทับใจให้กับเขามีบัตร TBF Thailand Best Friend Card ให้ด้วย
ค่ะ
เรายังมีความพิเศษในการจัดงานนี้ที่จะให้กับคู่ค้าผู้นำเข้ารายสำคัญอะไรอีกบ้างไหมคะ
คือในส่วนของการจัดงานเนี่ยก็อย่างที่เราจะดูแลเขานะคะในเรื่องต่างๆที่พูดเนี่ยนะคะก็คงจะเป็นประเด็นหลักๆที่เราจะดูแลเขาแล้วก็ให้ความสำคัญจริงๆนะคะโดยเป็นแขกของรัฐบาลนะคะถือว่าเป็นแขกของรัฐบาลซึ่งถือว่าภาคเอกชนเนี่ยก็จะเกิดความภาคภูมิใจมากนะคะในส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ปัจจัยถ้าเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันเนี่ยปัจจัยที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่า น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับเขาได้เพราะมีหลายอย่างที่เราจะสร้างความมั่นใจให้กับเขาเรื่องของการพาเที่ยวเรื่องของการได้เห็นได้สัมผัสอะไรสิ่งต่างๆในเมืองเราสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะส่งมอบให้กับเขาความภาคภูมิใจที่สำคัญที่สุดที่เราตั้งใจไว้ในครั้งนี้พอจะบอกได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ คือในส่วนนี้นะคะเราก็คิดว่าเราก็ทำกันบ้านมาแล้วนะคะว่าการที่เราดูแลเขาในระดับนี้ก็คงจะให้ความภาคภูมิใจจริงๆแล้วก็เอาใจใส่เขาเป็นพิเศษเพื่อที่จะไม่เป็นลูกค้าไม่หนีไปเป็นลูกค้าคนอื่นนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของมาตรการต่างๆในเรื่องของสิทธิพิเศษมีเว็บไซต์ของ
ค่ะ
Thailand Best Friend โดยเฉพาะเพื่อที่จะสื่อสารข้อมูลกันโดยตรงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็น่าจะสร้างความ มั่นใจนะคะแล้วก็เป็นการ เชิงกลยุทธ์นะคะก็ถือว่าเป็น Customer Relation Management ถือว่าเราให้ความสำคัญที่เราคิดว่าน่า จะเป็นกลยุทธ์ที่ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ให้เขารักเรานานๆซื้อสินค้าเราไปตลอดอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากงานที่รัฐบาลอย่าง Thailand Best Friend ที่เราจัดขึ้นให้แล้วเนี่ยนะคะต่อไปในอนาคตข้างหน้าเรามีแผนที่จะมีงานอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะเพราะว่าแน่นอนว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายคนก็กลัวว่าบ้านเราค่อนข้างที่จะบอบช้ำเรื่องของเศรษฐกิจกระทรวงพาณิชย์เองมีแผนที่จะมีการจัดโครงการอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าก็ยังไม่ถึงกับแข็งแรงและประกอบกับมีเรื่องของการเมืองเข้ามาใช่ไหมฮะแล้วก็ทางยุโรปก็มีเรื่องภูเขาไฟระเบิด
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก็อาจจะกระทบส่งออกบ้างในส่วนที่จะต้องมี การส่งสินค้าไปทางแถบนั้นนะคะก็หยุดไปก็คงกระทบบ้างแต่ในเชิงของการทำงานในวันนี้นะคะเราคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำตั้งใจทำวันนี้ก็น่าจะส่งผลถึงอนาคตนะคะแล้วก็
ค่ะ
โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการแรกที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาสร้างความมั่นใจให้กับต่างชาตินะคะเรียกว่าต่างชาติซึ่งเป็นคู่ค้าของเรานะคะสำคัญเลยแล้วก็เราก็คงจะมี
ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ก็จะมีนโยบายในการที่จะ สร้างความเชื่อมั่นอีกนะคะในประมาณเกือบปลายปีนะคะตุลาพฤศจิกาเราจะมีโครงการใหญ่ที่จะทำเรื่องของ Fashion Expo นะคะที่เกิดเหตุเลยคือราชประสงค์นะคะตรงนั้นเราได้เชิญแบรนด์
ค่ะ
ใหญ่ๆเข้ามาเพื่อที่จะมาสร้างเกิดภาพออกไปว่าในส่วนที่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะบริเวณนั้นเนี่ยได้มีการสร้างความมั่นใจพูดง่ายให้เห็นว่ามันเปลี่ยนแล้วนะคะค่ะ
ใหญ่ๆ ค่ะ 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 งานต่างๆที่รัฐบาลจัดขึ้นมาเนี่ยนะคะแน่นอนว่าก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายแต่ว่าถ้าจะให้ฝากบอกไปถึงบรรดาผู้ประกอบการหรือว่านักธุรกิจทั้งหลายว่าอยากจะให้เขาปรับตัวหรือว่างัดกลยุทธ์อะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับสภาวะต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเพราะเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นอีก
ภาคเอกชนเนี่ยต้องถือว่าเป็น ส่วนที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วในเรื่องของการค้าขายเนี่ยเขาเก่งด้วยตัวเขาเองอยู่นะคะวันนี้เราซึ่งเป็นภาครัฐเราก็ใช้เครื่องมือของรัฐนะคะในการที่จะสนับสนุนเขาไม่ว่าจะเรื่องต่างๆซึ่งจะ
ค่ะ ค่ะ
เอื้ออำนวยให้นะคะในการที่จะทำอย่างไรก็ตามให้เราเนี่ยหรือภาคเอกชนเนี่ยขายสินค้าให้ได้มากที่สุดนะคะนำเงินตรากลับเข้าประเทศสิ่งต่างๆที่ภาคเอกชนได้แนะนำมานะคะไม่ว่าจะเรื่องของ กฎกติกาต่างๆหรืออะไรก็ตามที่มีการแนะนำเข้ามาซึ่งในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราได้เปลี่ยนรูปแบบการทำงานมี Chief of Product ซึ่งดูแลแต่ละสินค้าเลยเป็นรายสินค้าเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับภาคเอกชน
ค่ะ
ซึ่งเป็นผู้ส่งออกนะคะได้เอาปัญหาของเขามาคุยให้เราฟังแล้วก็ช่วยกันแก้ไขตรงนี้ทำให้เราได้ทราบข้อเท็จจริงข้อมูลจริงๆนะคะกับภาคเอกชนแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติคือแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
ให้มีประสิทธิภาพโดยใช้เครื่องมือของรัฐเนี่ยค่ะที่มีอยู่ส่งเสริมให้ภาคเอกชนเหล่านี้นะคะมี ความสามารถในการแข่งขันที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นและการค้าขายวันนี้มันเปลี่ยนไปนะคะ
ค่ะ
เราต้องช่วยสนับสนุนมากๆแล้วก็ส่งเสริมนะคะโดยอย่างตัวรัฐมนตรีเองสามารถที่จะไปพบรัฐมนตรีประเทศนั้นๆแล้วก็หารือหรือพูดคุยในสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาก็ช่วยกันไปค่ะ
ก็คือถือว่าทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันแล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะสุดท้ายอยากให้ท่านรัฐมนตรีย้ำอีกสักครั้งหนึ่งถึงตัวเลขการส่งออกที่เราตั้งเป้าเอาไว้หลังจากที่การจัดงานครั้งนี้เกิดขึ้นแล้วก็เสร็จสิ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะในส่วนเป้าการส่งออกนะคะเราก็ได้ประชาสัมพันธ์เช่นกันนะคะว่าทั้งปีเนี่ยเราคาดการไว้ว่าจะเป็นที่ 14% นะคะเราจะเอายอดจากปี
ค่ะ
ที่แล้วที่ติดลบนะคะกลับมาให้ได้ก็คือเท่าทุนนะคะคือ 14% ซึ่งถือว่า ยอดขายก็ต้องมี 1.73 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ 173,000 ล้านเหรียญสหรัฐต้องทำให้ได้แต่ขอประเมินในเดือนมิถุนายนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ายอดจะเป็นอย่างไรหลังจากมีเหตุการณ์ต่างๆนะคะก็ถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้วพอเป็นไปได้ก็คิดว่าอาจจะปรับเป้าจาก 14% อาจจะเพิ่มขึ้นได้ค่ะซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นไปได้พอสมควรโดยเฉพาะถ้าเรามีโครงการ
ค่ะ
ดูแลลูกค้าเดิมนะคะไม่ให้เปลี่ยนใจไปซื้อสินค้าจากประเทศคู่แข่งเนี่ยดิฉันคิดว่าตัวเป้าที่ตั้งไว้ที่จะเพิ่มให้ได้ 66,000 ล้านบาทนะคะในส่วนนี้คือเพิ่ม 20% เนี่ยน่าจะช่วยเสริมให้เกิน 14% ได้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมคงจะได้เห็นความสำคัญของการจัดงาน Thailand Bread Fair แล้วนะคะก็เชื่อว่าอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกไปเราจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นนะคะจากบรรดาคู่ค้านักธุรกิจจากทั่วโลกได้แล้วก็งานนี้นะคะถือว่าจะเข้ามาต่อยอดการส่งออกของบ้านเราด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีมากๆนะคะท่านพรทิวานาคาสายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ